สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารทุกท่าน ดิฉันชื่อนางสาวศิวรส นามสกุลนิลเพชร ครูประจำชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพาค่ะ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพา มีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในทุกการเรียนการสอนจะเน้นให้เด็กลงมือกระทำด้วยตนเอง หรือเรียกว่า Active Learning โรงเรียนเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพาของเราจัดการเรียนการสอนแบบเรียนปนเล่น โดยทำพื้นที่ในโรงเรียนเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา เด็กสามารถเรียนรู้ทุกพื้นที่ของโรงเรียน หัวใจสำคัญของการพัฒนาผู้เรียนมีด้วยกันสี่หัวข้อ ได้แก่ ครู นโยบายจุดเด่น การจัดการเรียนการสอน และอภิบาลติดตามประเมินผลค่ะ ครู ลักษณะของครูอนุบาลที่ดีต้องมีใจรักเด็ก ใจดี เอาใจใส่เด็ก มีความรับผิดชอบ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ยิ้มแย้มแจ่มใส และที่สำคัญจะต้องเป็นบุคคลที่ใฝ่รู้ และพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาและสม่ำเสมอ นโยบายจุดเด่นด้านการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ เราจะมีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ภายนอกห้องเรียนเราจะจัดแหล่งเรียนรู้ เด็กสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างอิสระ ในห้องเรียนโรงเรียนของเราจัดแหล่งการเรียนรู้แบบบูรณาการ จากประสบการณ์ตามความสนใจของเด็กค่ะ ในด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัย กระตุ้นให้ผู้เรียนรู้จักคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ กระตุ้นให้ผู้เรียนศึกษาหาความรู้ แสวงหาคำตอบ และสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ การดูแลเอาใจใส่ด้านสุขภาพ เมื่อเด็กมาถึงโรงเรียน จะทำการตรวจคัดกรองก่อน ขึ้นชั้นเรียน และเมื่อเด็กขึ้นมาถึงหน้าชั้นเรียน จะมีการจัดคัดกรองโดยครูประจำชั้น ในด้านการเรียนสำหรับเด็กที่เรียนอ่อน คุณครูจะเข้าไปช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด เป็นรายบุคคล อธิบายซ้ำ ย้ำทวน เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น การเข้าถึงผู้ปกครอง ในทุกๆปีจะมีการจัดกิจกรรม Parent Day ให้เด็กและผู้ปกครองได้ทำกิจกรรมร่วมกัน กิจกรรม Parent Day เป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างในครอบครัว และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวกับโรงเรียนอีกด้วยค่ะ การจัดการเรียนการสอนด้านการอ่าน เด็กๆจะได้รับการฝึกฝนให้อ่านแบบสารสาสน์ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เราไม่รู้เจ้า ไม้มาลายโสโวสวัย เจ้าสวัย บออีบิดออาราบิดา
การเขียนเน้นให้ผู้เรียนเขียนอย่างถูกวิธี หัวกลม ตัวตรง เมื่อผู้เรียนได้พัฒนาการเขียนอย่างสม่ำเสมอ จนเกิดทักษะจะทำให้ผู้เรียนเขียนคล่อง เขียนถูกต้อง และเป็นระเบียบค่ะ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ โดยการนับเลขแบบจินตคณิต เชิญรับชมได้เลยค่ะ
Ready. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมจิตอาสา ส่งเสริมให้เด็กมีจิตสาธารณะ ปลูกฝังให้เด็กรักความสะอาด กิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมให้เด็กอนุรักษ์ความเป็นไทย ให้รู้จักคุณค่าของความเป็นไทย กิจกรรมวันลอยกระทง ผู้เรียนได้เรียนรู้การสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย กิจกรรมรีไซเคิล ผู้เรียนได้เรียนรู้คุณค่าของสิ่งของ นำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วนำกลับมาสร้างสรรค์เป็นผลงาน
แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ออกไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง
กิจกรรม Cooking เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กๆได้รับประสบการณ์ตรง และเรียนรู้การทำงานอย่างเป็นกระบวนการ ผ่านการทำอาหาร และยังส่งเสริมให้เด็กเกิดความคิดรวบยอด และพัฒนาทักษะอย่างสมดุล และยังปลูกฝังให้เด็กมีพฤติกรรมสุขภาพอนามัยและโภชนาการที่ดีอีกด้วยค่ะ กิจกรรม Morning Market เด็กๆจะได้รู้คุณค่าของเงิน และรู้จักจับจ่ายใช้สอย เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงค่ะ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้การทดลอง และส่งเสริมให้เด็กเกิดทักษะทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมปลูกผัก ฝึกให้เด็กได้เห็นคุณค่าของการปลูกต้นไม้ ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ กิจกรรมกีฬาสี เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย การร่วมทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น เพื่อส่งเสริมความสามัคคี เพื่อให้เด็กได้รู้จักแพ้ รู้ชนะ รู้อภัย กิจกรรมคริสต์มาส เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้ทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ และให้เด็กๆได้กล้าแสดงออกค่ะ กิจกรรม Documentary เป็นกิจกรรมเสริมทักษะด้านภาษาที่สามารถเรียนรู้ได้ตลอดทั้งปี โดยในแต่ละปีจะมีหัวข้อที่แตกต่างกันออกไปค่ะ การอภิบาลติดตามประเมินผล การประเมินผลให้กับนักเรียน โรงเรียนจะมีการประเมินผลทุกสัปดาห์ โดยนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน จะมีการติดตามอภิบาลเป็นรายบุคคล เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาระลอกใหม่นี้ โรงเรียนได้มีการปรับการเรียนการสอนแบบ onsite เป็น on hand โดยจัดทำวิดีโอการสอนและสอนแบบออนไลน์ควบคู่กันไปด้วยค่ะ
อู เอดออาเดา เอดออาเดา เอเองออาเงา เอเอกออาเกา เอทออาเถา
เอทอ
ดิฉันขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ